คุณผู้ชมครับอีกเพียงไม่ถึง 2 สัปดาห์ก็จะเปิดฉากขึ้นกับมหกรรมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือว่ายูโร 2016 ครับนี่คือการแข่งขันที่หลายคนรอคอยนะครับว่าจะได้มีส่วนในการเข้าร่วมลงเตะด้วยแต่ว่ามีเตะชื่อดังหลายรายที่มีข่าวร้ายครับต้องพลาดอดเตะที่ฝรั่งเศสในช่วงเดือนหน้าจะมีใครบ้างนั้นติดตามกันได้จากรายงานพิเศษครับ
ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป หรือยูโร 2016 ที่จะเริ่มการแข่งขันในประเทศฝรั่งเศสในกลางเดือนมิถุนายนนี้ ซึ่งบรรดานักเตะยุโรปทั้งหลายต่างหมายมั่นปั้นมือที่จะลงโชว์ฟอร์มให้กับทีมชาติของตัวเอง ทว่ากลับมีนักเตะหลายรายที่ได้รับบาดเจ็บและพลาดรับใช้ทีมชาติไปแบบน่าเสียดาย โดยวันนี้เราจะรวม 5 แข้งชื่อดังที่ดวงแตกมาให้ได้รับทราบกัน เริ่มกันที่คนแรกนั่นคือแดนนี่ เวลเบ็คศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษของสโมสรอาร์เซนอล ที่ได้รับบาดเจ็บมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว ก่อนจะกลับมาลงเล่นให้กับทัพปืนใหญ่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และเจ้าตัวก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมยิงประตูในเกมสำคัญสม่ำเสมอ ทำให้รอยฮอดสันกุนซือทีมชาติอังกฤษ เตรียมดึงเขาร่วมทัพไปลุยยูโรอย่างแน่นอน แต่กลับเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดเมื่อเวลเบกมาบาดเจ็บในเกมลีกที่เสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-2 ซึ่งแพทย์ได้ระบุไว้ว่าเวลเบกนั้นต้องผ่าตัดเข่าพักนานถึง 9 เดือนเลยทีเดียว ต่อที่เพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษอย่างอเล็กซ์ ออกเลต เชมเบอร์แลนด์อีกหนึ่งปีกดาวรุ่งของอาร์เซนอล ที่กำลังสั่งสมประสบการณ์จากเวทีใหญ่ๆซึ่งแชมเบอร์แลนด์นับว่ามีความแข็งแกร่งและมีความเร็วสูงทำให้เขาถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกหลักๆของฮอดสันเช่นกันแต่แล้วล่าสุดเจ้าตัวมาได้รับบาดเจ็บซ้ำบริเวณหัวเข่าจึงต้องพักฟื้นถึง 2 เดือนเลยทีเดียว ส่งผลให้เจ้าหนูรายนี้ต้องรอโอกาสในอีก 4 ปีข้างหน้าต่อไป ถัดมาที่อิลคาย กุนโดกันมิดฟิลด์ชาวเยอรมันจากสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ที่กำลังตกเป็นที่สนใจของหลายสโมสรของยุโรปในขณะนี้ โดยผลงานส่วนตัวนั้นกุนโดกันยังคงเสมอต้นเสมอปลายพาเสือเหลืองคว้ารองแชมป์บุนเดสลีกาและรองแชมป์เดฟเบโพคาว ซึ่งหลายคนต่างมั่นใจว่ากุนโดกันต้องเป็นหนึ่งในขุนพลอินซีเหล็กชุดยูโรอย่างแน่นอน แต่สุดท้ายดันมาโชคร้ายกระดูกสะบ้าหัวเข่าหลุดระหว่างลงฝึกซ้อมพักยาวไปแบบไม่มีกำหนด ส่วนคนต่อมานั่นคือกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้แวงซองกองปานีกองหลังชาวเบลเยียมที่ 1-2 ปีที่ผ่านมาต้องเจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่บ่อยครั้ง โดยซีซั่นที่ผ่านมาเจ้าตัวลงเล่นให้กับทีมเรือใบสีฟ้าไปเพียงแค่ 22 เกมเท่านั้น ก่อนที่เจ้าตัวจะออกมาเปิดเผยหลังเกมแชมเปี้ยนลีกกับเรอัลมาดริดว่า ตัวเขาได้รับบาดเจ็บที่น่องต้องพักยาวกว่า 4 เดือน ส่งผลให้ชวดลุยยูโรไปโดยปริยาย ปิดท้ายกันที่ทีมชาติอิตาลี เคลาดิโอ มาร์คิซิโอ ห้องเครื่องจากสโมสรยูเวนตุส ขาประจำทีมมักกะโรนี ที่ได้รับใช้ชาติไปแล้วถึง 54 นัด ติดธงทีมชาติมาตั้งแต่ปี 2009 ผ่านทัวร์นาเมนต์มาแล้วมากมาย ทั้งฟุตบอลโลกปี 2010 และ 2014 รวมถึงยูโร 2012 ทว่าในปีนี้เจ้าตัวต้องโชคร้ายช่วยไปเล่นยูโร หลังได้รับบาดเจ็บเอ็นหัวเข่าฉีกขาดในเกมที่ยูเวนตุสเอาชนะปาเลโม 4-0 ในช่วงกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมา ส่งผลให้มาคิซิโอต้องพักนานถึง 2 เดือนเลยทีเดียว และนี่ถือเป็น 5 แข้งชื่อดังที่หมดสิทธิ์ช่วยทีมชาติลุ้นคว้าแชมป์ยูโร 2016 ไปแบบน่าเสียดาย ซึ่งการขาดผู้เล่นชื่อดังเหล่านี้จะส่งผลมากน้อยแค่ไหนกับผลงานในทีมชาติ ต้องมาติดตามกันต่อไปในช่วงกลางเดือนมิถุนายนนี้ครับ
อาการบาดเจ็บถือว่าเป็นฝันร้ายของนักเตะทุกคนนะครับไม่มีใครอยากพบอยากเจอนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายของนักเตะชื่อดังทั้ง 5 รายที่พลาดโอกาสรับใช้ทีมชาติไปเตะฟุตบอลยูโร 2016 กันที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ